เอา
เอาพึ่ง
กับกับเพีย
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับอ่า อ่า เอางาไม้เลี้ยวเพีย ผมเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากพวกมึงกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กลับมาช่องหลักนะครับในช่วงเย็นของวันที่หนึ่งสิงหานะครับเออตอนเดือนเลยสำหรับช่องหลักเราเป็นเกมไหนไปไม่ได้นะครับ ก็คือเกมนี้ คลีโอพัตรา นะครับของค่าย G Slot กันนั่นเองอ่า วันนี้จะมาจัดหนักจัดเต็มกับทุน สองพัน นะครับ จะเล่นแบบไหนวิธีไหนตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยอ่ะก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันหน่อย กลุ่ม Lucky Time คืออะไรก็เป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมือหรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับ ดีกว่ามึงเล่นคนเดียวอย่างแน่นอนเออไม่เหงาไม่เหงานะครับจำนวนก็ใกล้เลข สองพัน เข้ามาทุกทีแล้วนะครับแต่หลักๆนะครับจะมีสมาชิกแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะจากเดิมหกรอบกลายเป็นเจ็ดรอบเลยตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยอ่าแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับมาทุนมา สองพัน กับหนึ่งบาทนะครับอ่าขอไป bet ทิ้งก่อนแล้วกันไปที่สามสิบหมุนเลยขี้เกียจ เมื่อยนะครับเมื่อยมือเออ <laughs> อุ้ยเคไหลแล้ว อืมเคไหลแบบนี้สี่ช่องก็กดเลยไป bet ทำมาหากินก่อนดีกว่าสักสิบบาทนะครับเออเป็น bet ที่กูมั่นใจมากๆเลยหรือว่าเจ็ดห้าศูนย์นั่นเอง มา ฮึบ ช่วงนี้บวกสี่ไม่ค่อย work นะอ่า ยังไง โอเค บวกสามก่อนแล้วกันนะครับไม้แรกพวกมึง ฮึบ อือหือไปเริ่มเลยช่วงนี้บวกสี่ไม่ค่อยโอเคนะ ไม่ตกดำก็ไม่ค่อยจ่ายนะความคิดกูนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวรออัปเดตใหม่ก่อนนะโอ้โหขนนกเต็มแถวเลยรออัปเดตใหม่ก่อนนะเออ มันจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ค่อยดูกันนะครับเพื่อนๆอืมคิว อืมตัวไหนก็ได้ให้ตัวคูณแม่งไหลก่อนอ้าวเลยสังงั้นคูณสิบกับอีกเจ็ดหมุน คิวจะสังเกตนะครับมันจะจ่ายดีห้าหมุนสุดท้ายเป็นหลักเลยเออไม่รู้ทำไมส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ที่กูเจอมานะ โอ้ยแม่นางวายไม่ผูตรงกลางเอ้า โอ้โห นึกว่าจะไหล โอ้โหคิโอมึงดูดิแค่สองช่องสองร้อยห้าสิบ อ้าว โอ้โหทำท่าจะล่ม อืม J กับ K ตัวอักษรนี่ไหลดีทุกทีเลยโอ้โห สองหมุนตอนนี้คูณสิบสามคูณน่าเกลียดมากโอ้โหเรียบร้อย ไม้สุดท้าย ขาดทุนไอสัตว์ จบที่หกร้อยยี่สิบห้ากดไปเจ็ดห้าศูนย์ โอ้ย เอา ได้ป่ะผมอืมสปินนี้ ไปบวกสี่แล้วกันอ่ากดเจ็ดห้าศูนย์เหมือนเดิม ไม่กล้ากดพันห้าว่ะเออเหลือสามร้อย มาไม้ที่สองพวกมึง รอบนี้ขอไปบวกสี่เลย แต่ต้องผ่านบวกหนึ่งให้ได้ก่อนเถอะไอ้ห่ายังไงอืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งมาผ่อนแถวนี้ มาอีกหมุนหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหบวกสี่กูว่าแล้ว โอ้โหมันหล่นดำบวกสี่ โอ้โหไอสัตว์ต้นเดือนเอากูเลยนะคิวมาสามสิบหมุน <coughs> รอบนอกก็เป็นตัวชี้วัดนะเออเป็นการแบบ ดูรูปเกมแม่งจะมาไม่มานะประมาณนี้ถ้ารอบนอกมาดีข้างในก็น่าจะโอเคนะส่วนใหญ่ที่เจอมา เออเป็นการคาดเดานะครับว่าเกมนี้มึงจะมาดีหรือไม่ดีเกือบได้ฟรี เช อืมโอ้โหแม่นาง โอ้โหเท่าไหร่ในเกมนี้เอาเรื่องสิบห้ามา เจ็ดห้าศูนย์เหมือนเดิม รอบนี้เหลือสามร้อยเจ็ดสิบสี่นะโอ้โหซื้อเบ็ดห้ายังไม่ได้เลย มา รอบที่สามไม้ที่สาม โอ้โห โอ้โหแม่งมาผ่อนแถวนี้กูใจเสียทุกทีเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรอบที่สอง มา บวกนี้แหละที่กูกลัวบวกสี่อื้อหือไม้นี้ ชะลอตรงนี้ทุกทีเลย แต่ติดเว้ยจะจ่ายไหมอีกเรื่องหนึ่ง คิวโอ้โหขนนก อืมกางเขนวายโพอีกสาม อืมมาอีกสองยาวๆได้ไหม โอ้โหติด scatter มาด้วยอย่างนี้กูชอบสิบสองตัวแล้วอือลุ้นฟรีแล้ว ยังไงเพื่อน โอ้โหโผล่อีกสองด้วยไม้กางเขน หกร้อยสิบสองโอ้โหคูณสิบเจ็ดสิบสองตัวถ้ามาท้ายๆนี่โอ้โห มีสิทธิ์แตกหมื่นนะอืม มาอีกไหมมาอีกแล้วไม้กางเขนคูณยี่สิบห้า โอ้โห โอ้ยถ้าคูณดังๆสักสี่สิบห้าสิบนี่รู้เรื่องนะหกร้อยที่เหลือกำไรกูแล้วพวกมึง ขอให้สวยๆอย่างนี้นะทุกไม้เลยโอ้โหคิวอืมคิวสอง มาอีกสอง โอ้โหมาอีกหนึ่ง โอ้โหขนนก แปดร้อยสิบสี่กับอีกห้าหมุนคูณถือว่าโอเคเลยนะคูณสามสิบเจ็ด อุ๊ย มาอีกแล้ว ไม้กางเขน โอ้โหไม่ไหล สามช่องอู้ดูดิแค่สามช่องพันร้อย สี่หมุนคูณสี่สิบเอ็ด เค สี่ร้อยสิบบาทขนาดคีย์ยังได้เลย อืม วาย สอง เป็นเก้าติด scatter มาหนึ่ง มาอีกสองห้าสิบสามคูณสวยแล้ว อืมมาอีกสองห้าสิบเจ็ด มาอีกหนึ่งเออ มาอีกหนึ่งหกสิบห้าแล้ว มาอีกหนึ่งหกสิบเก้า โอ้โห แจ่มเว้ย กูเสียดายนิดเป็นเก้านะเก้าร้อยหกสิบหกโอ้โหเราเป็นไม้กางเขนนี่เหมือนต้นเกมนะ มีเละมีเละ อ้าวเจ ขนาดเจยังได้เลย สี่ร้อยสิบสี่ก็อีกหนึ่งหมุน คูณสวยแล้ว โอ้โหไม่จ่าย โอ้ย บับจบไปที่ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม ยังถือว่าเบาไปนะสำหรับ คีโอ นะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ก็สามไม้แล้วนะเออไม้ที่สามนี่แจ่มที่สุดแล้วคูณหกสิบเก้า อุ้ยไม้ยังเขียนเสียดายพวกมึง อุ้ยถ้ามาตอนท้ายๆนะแบบคูณเนี่ยคูณหกสิบเก้าโอ้โหมีสิทธิ์กูแตกหมื่นเลยนะพวกมึง โอเคเพื่อนวันนี้ทุน สองพัน นะครับแต่ว่าสามไม้แล้วนะเออไม่ควรไปต่อแล้ว เออยากกว่านะคีโอวันนี้ไม่ใช่คีโอที่แท้จริงนะคีโอที่แท้จริงจะจ่ายหนักกว่านี้นะครับวันนี้สามไม้ไม้แรกบวกสามไม้สองตกดำบวกสี่ไม้สามบวกสี่ติดนะครับเออเบ็ดสิบเจ็ดห้าศูนย์ทั้งสามไม้เลยอ่ะเดี๋ยวย้ำกลุ่ม Lucky Time กันอีกนิดนะครับเพื่อนๆเออ ก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับนี่แลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้อยู่กันเยอะนะครับใกล้สมาชิกเนี่ยใกล้มา สองพัน ทุกทีแล้วดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอนนะเล่นคนเดียวมึงก็ไม่มีทางรู้นะเออพวกเทคนิคเทคนิคอะไรเงี้ยเกมไหนมาไม่มาไม่มีทางรู้เลยเออก็อยู่แบบครอบครัวนะครับถ้าใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะอ่ะนี่กำไรประมาณ สามพันสองร้อย นะครับเพื่อนๆแต่ว่ารอบหน้านะเออเดี๋ยวจัดหยาบๆแน่นอนวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าสามไม้แล้วอ่ะก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ